สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอสามัคคีเภทคำฉันท์ วิชชุมมาลาฉันท์ 8 เชิญรับชมได้เลยค่ะ
วิชชุมมาลาฉันท์ หมายความว่า ฉันท์ที่มีท่วงทำนองลีลาดุจสายฟ้าแลบ และเป็นครุล้วน ฉันทลักษณ์ หนึ่งบทมีสี่บาท หนึ่งบาทมีสองวรรค หนึ่งวรรคมีสี่คำ หนึ่งบาทนับจำนวนคำได้แปดคำต่อพยางค์ ดังนั้นจึงเขียนเลขแปดหลังชื่อวิชชุมมาลาฉันท์ ทั้งบทมีจำนวนคำทั้งสิ้น 32 คำ สัมผัส สัมผัสวิชชุมมาลาฉันท์ มีสัมผัสนอกจำนวนห้าแห่ง ได้แก่ 1. คำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งส่งสัมผัสกับคำที่สองของวรรคที่สอง 2. คำสุดท้ายของวรรคที่สองส่งสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สาม 3. คำสุดท้ายของวรรคที่สี่ส่งสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่หก 4. คำสุดท้ายของวรรคที่ห้าส่งสัมผัสกับคำที่สองของวรรคที่หก 5. คำสุดท้ายของวรรคที่หกส่งสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่เจ็ด
การนำไปใช้ วิชุมมาลาฉันท์ประกอบด้วยครุล้วน จึงใช้บรรยายความอย่างธรรมดา คำศัพท์ยาก 1. บุรี แปลว่า เมือง อยู่ในบทที่ 1 บาทที่ 3 วรรคหลังค่ะ หน้าเผือด แปลว่า หน้าซีด ไม่มีสีเลือด อยู่ในบทที่ 2 บาทที่ 1 ค่ะ ย่าน แปลว่า ละแวก บริเวณ อยู่ในบทที่ 2 บาทที่ 4 วรรคหลังค่ะ คาม แปลว่า บ้าน หมู่บ้าน อยู่ในบทที่ 3 บาทที่ 1 วรรคหลังค่ะ ไพลี แปลว่า ข้าศึก อยู่ในบทที่ 4 บาทที่ 2 วรรคหน้าค่ะ บีทา แปลว่า เบียดเบียน บีบคั้น อยู่ในบทที่ 4 บาทที่ 2 วรรคหลังค่ะ ภูมี แปลว่า กษัตริย์ อยู่ในบทที่ 4 บาทที่ 3 วรรคหน้าค่ะ ไป แปลว่า ไม่ อยู่ในบทที่ 5 บาทที่ 1 วรรคหลังค่ะ ภีรุก แปลว่า ขลาดกลัว อยู่ในบทที่ 6 บาทที่ 4 วรรคหน้าค่ะ มาร แปลว่าความถือตัว ในความว่าแก่งแย่งโดยมาร อยู่ในบทที่7บาทที่2วรรคหลังค่ะ และคำสุดท้ายนะคะ ภูมิตร แปลว่าพระราชา อยู่ในบทที่7บาทที่3วรรคหน้าค่ะ ต่อมาสรุปเหตุการณ์นะคะ พระเจ้าอาชาติศัตรูกำลังจะยกทัพมาตีแคว้นวัชชี ตามแผนการที่ได้วางไว้กับวัสการพราหมณ์ แน่นอนว่าข่าวการยกทัพครั้งนี้ของพระเจ้าอาชาติศัตรูเมื่อรู้ถึงหูชาวเมืองเวสาลี ก็ได้ทำให้ชาวเมืองเกิดความแตกตื่น และหวาดกลัวเป็นอย่างยิ่ง ชาวเมืองได้พากันอพยพหนีไปอยู่ในป่า เพื่อหนีศึกสงครามกันอย่างอลหม่าน บรรดาหัวหน้าราษฎรและนายด่านตำบลต่างๆ จึงปรึกษาหารือกันเรื่องการยับยั้งกองทัพมคธไม่ให้เข้ามาทำสงครามได้ จึงได้ตีกลองป่าวประกาศให้เหล่ากษัตริย์แห่งวัชชีมาประชุมกัน แต่สุดท้ายก็ไม่มีกษัตริย์แม้แต่พระองค์เดียวที่มาประชุม โดยอ้างเหตุผลและตั้งคำถามต่างๆ นานา อันเนื่องมาจากความขุ่นข้องหมองใจกันและกันค่ะ
คุณค่าด้านวรรณศิลป์สำหรับคุณค่าด้านวรรณศิลป์ของวิชุมมาลาฉันท์นะครับ 1. การสรรคำ เป็นการเลือกใช้คำที่สื่อความคิดและอารมณ์ได้อย่างงดงาม ดังนี้ 1.1 การเลือกใช้คำได้อย่างถูกต้อง ตรงความหมายที่ต้องการ มีการใช้ถ้อยคำที่ประณีตเป็นพิเศษ เมื่อกล่าวถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระมหากษัตริย์ ครูอาจารย์ จะใช้คำศัพท์ภาษาอาจารย์ ซึ่งเป็นคำศัพท์ภาษาสันสกฤตที่ถือว่าเป็นภาษาสูง ต้องแปลความทุกคำดังบทประพันธ์ ข่าวเสิก เอิกอึง ทราบถึง บัดดล ในหมู่ผู้คน ชาวเวสาลี แทบทุกถิ่นหมด ชนบทบุรี อกสั่นขวัญหนี หวาดกลัวทั่วไป และนอกจากการเลือกใช้คำได้อย่างถูกต้องแล้วนะครับ ยังมี 1.2 การเลือกใช้คำโดยคำนึงถึงเสียง ซึ่งกวีเนี่ยได้ดัดแปลงฉันท์บางชนิดให้มีความแตกต่างไปจากเดิม ทำให้มีความไพเราะมากขึ้น สามัคคีเภทคำฉันท์มีการใช้คำที่มีเสียงเสนาะ ดังนี้ 1. การใช้คำที่เล่นเสียงหนักเบา ใช้บทร้อยกรองประเภทฉันท์กำหนดเสียงหนักเบา คำครุ และลหุไว้แน่นอน เป็นแบบแผนที่ยึดถือกัน ซึ่งถ้าอ่านเป็นทำนองเสนาะ เราก็จะทราบได้ถึงรสไพเราะของเนื้อความ
คุณค่าด้านวรรณศิลป์ในด้านต่อไป การเล่นเสียงสัมผัสใน ฉันท์บทวิชชุมมาลามีทั้งสัมผัสนอกและสัมผัสใน โดยเฉพาะสัมผัสใน มีทั้งสัมผัสสระและสัมผัสพยัญชนะ คล้ายกับความไพเราะของกลอน เช่น บทสุดท้ายในหน้า 117 ต่างทรงสำแดง ความแข็งอำนาจ สามัคคีขาด แก่งแย่งโดยมาร ภูมิตรฤชวี วัชชีรัฐบาล บ่อชุมนุมสมาน แม้แต่สักองค์ คำที่สัมผัสในวรรคได้แก่ แดงกับแข็ง นาฏกับขาด วีกับชี มารกับบาน คำที่สัมผัสสระได้แก่ แก่งกับแย่ง มิตรกับฤทธิ์ วัดกับรัฐ ชุมกับนุม การใช้โวหาร บทที่2ในหน้า 117 ตื่นตาหน้าเผือด หมดเลือดสั่นกาย หลบลี้หนีตาย วุ่นหวั่นพลั่นใจ ซุกคลอกซอกครัว ซ่อนตัวแตกภัย เข้าดงพงไพร ทิ้งย่านบ้านตน บทประพันธ์ที่ยกมานี้ เป็นบทที่พรรณนาถึงอารมณ์และความรู้สึกของชาวแคว้นวัชชี เมื่อรู้ว่าพระเจ้าอชาตศัตรูได้ยกกองทัพเข้ามาโจมตี กวีเลือกใช้คำให้ผู้อ่านได้เห็นภาพความหวาดกลัว และความโกลาหลที่เกิดขึ้น การสรรคำเพื่อสื่อความหมาย และอารมณ์ของตัวละคร ที่กวีเลือกใช้นั้นเป็นคำง่ายๆ แต่สามารถสื่อให้ผู้อ่านเห็นภาพความหวาดกลัว และความแตกตื่นจากภัยสงคราม ตามที่กวีได้บรรยายอย่างชัดเจน กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้จากพวกเราไม่มากก็น้อย กลุ่มของพวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ